อันนี้นะคะกำลังนั่งรอเจ้าหน้าที่ธนาคารเซ็นสัญญา มีทั้งด้านในแล้วก็มีทั้งด้านนอก
ช่วงเวลาในการที่ว่าดูรถชมรถนะคะ รอเซ็นสัญญาเราก็มีบริการนะคะในเรื่องของอาหารให้ด้วย ในเรื่องของการเซ็นสัญญาพื้นที่เย็นชุ่มฉ่ำชื่นใจเนอะภายใน พร้อมที่จะช่วยทุกคันดันทุกเคส สิทธิพิเศษนี้นะคะมีให้เฉพาะนะคะสำหรับลูกค้าที่มาที่ Bm Motorgroup นะคะ
มอเตอร์กรุ๊ป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราพากันมานะคะที่ Bm Motorgroup นะคะ
ใช่แล้ว
ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางดีกว่า เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะว่าพิธีกรวันนี้รับบทโดยนะคะเจยุ้ยนั่นเองนะคะ
กับเซลแจ็กกี้
พร้อมจะ พร้อมเลยค่ะ พร้อมที่จะช่วยทุกคันดันทุกเคสจัดกันให้จบนะคะ มากันเลยค่ะที่ Bm Motorgroup วันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ บอกเลยว่าช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ช่วงเที่ยงครึ่ง
ใช่
เรามาเรียกน้ำย่อยกันสักนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ Bm Motorgroup เรามีอะไรเด็ด
เรามีหอยทอดนะคะ วันนี้ไว้บริการลูกค้านะคะที่นะคะเข้ามาเซ็นสัญญานะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมเลยดีกว่านะคะ ว่าเรามีอะไรดีๆ
สวัสดีค่ะป้าอ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็อย่างที่บอกกันนะคะ เป็นไงคะ ทุกอย่างเราเรียกว่าคัดสรรมาให้ดีกว่าสำหรับคนพิเศษก็คือลูกค้าของ
น่ากินมาก
Bm Motorgroup นะคะ ทานอะไรก็ต้องทานให้อร่อย ทานอะไรก็ต้องทานให้ขึ้นชื่อ ช่วงเวลาแห่งการรอคอย หรือว่าช่วงเวลาในการที่ว่าดูรถชมรถนะคะ รอเซ็นสัญญา เราก็มีบริการนะคะในเรื่องของอาหารให้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอันนี้หนักท้องเกินไป เราก็มีในเรื่องของตัวแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชมีรองรับบริการคุณลูกค้าที่น่ารักของเราด้วย
น้ำดื่ม
แล้วก็ใครกระหาย
น้ำดื่ม
น้ำดื่มมีชากาแฟ
กาแฟ
นะ
เรามีบาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์นะคะ เรามีบาร์เทนเดอร์เขาเรียกว่าง่ายๆ เรามีบาร์กาแฟของเรานั่นเองนะคะที่พร้อมจะบริการให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักของเราค่ะ
ใช่แล้ว นอกจากคุณมาอิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็มีลูกค้าเข้ามาทำสัญญาเรื่อยๆ อันนี้นะคะ เราหมดไปแล้ว1เซตค่ะเจยุ้ย อันนี้นะคะกำลังนั่งรอเจ้าหน้าที่ธนาคารเซ็นสัญญา มีทั้งด้านในแล้วก็มีทั้งด้านนอก
ใช่ค่ะ ค่ะก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการทางส่วนด้านในนะคะ เราก็จะมีเครื่องสแกนอุณหภูมิ36.3 ยังปลอดภัยอยู่
ปลอดภัยอยู่ค่ะ ไม่มีโควิด
36.5 ปลอดภัยสามารถเข้าได้เชิญค่ะ
มากกว่า 2อย่าเชิญด้านในค่ะ บรรยากาศด้านในนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ มีลูกค้านะคะกำลังนั่งเซ็นสัญญานะคะ
ในเรื่องของการเซ็นสัญญาพื้นที่เย็นชุ่มฉ่ำชื่นใจเนอะภายใน
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า move กันมาแล้วนะคะเมื่อสักครู่เราอยู่กันด้านนอก
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เรา move กันมาอยู่ด้านในนะคะ เห็นไหมคะความสวยงามเปิดให้ชมกันนิดนึงค่ะนี่บาร์กาแฟนะคะของ Bm Motorgroup ของเราค่ะ
บาร์กาแฟแดนนะคะ
แซนด์วิชเนี่ยก็น่าทานอยู่แล้วนะคะ แต่ที่สำคัญเลยค่ะเขากำลังชงสูตรเด็ดนะคะสำหรับชาเขียว BM
เมนูยอดนิยมนะคะ อยากทานอะไรบอกน้องเอจัดการให้นะคะ เรามีบาร์กาแฟเอาใจลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ ก็บอกกันแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่ามากันที่ Bm Motorgroup นะคะเขาเรียกว่าความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีพร้อมให้กับคุณลูกค้า เพราะคุณลูกค้าคือคนพิเศษของเรานั่นเอง ทุกวันอาทิตย์นะคะ เรามีบริการอาหารเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราพาไปชมกัน อาหารเราจะเปลี่ยนกันไปนะคะ ทุกๆอาทิตย์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ทุกอาทิตย์นะคะ วันนี้หอยทอด อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยว อาทิตย์ต่อไปอาจจะเป็น
ส้มตำก็มีนะคะเขาบอกว่า
เรามีเมนูหลากหลายเลย
มีเมนูหลากหลายนะคะ ที่พร้อมจะเอาใจให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาทำสัญญาหรือว่ามาเลือกชมรถที่เรา
เมนูไม่มีซ้ำ
เขาเรียกว่าทานฟรีๆ
ทานฟรีอิ่มฟรีอิ่มท้อง
ทานฟรีอิ่มฟรีอิ่มท้องนะคะ อยู่ท้องสบายใจได้รถกลับบ้านใช้สวยๆเลยนะคะ พร้อมกับบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ ยอดที่ดีที่สุด ดอกเบี้ยที่ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วเราเข้าแคมเปญกันสักนิดนึงค่ะว่า
จบท้ายของคลิป
จบท้ายกันสักนิดหนึ่งนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเก๋งกระบะนะคะ SUV รถตู้เราก็มีเขาเรียกว่าครบคันมีให้เลือกมากกว่า 400 คันนะคะ ขอแค่มาที่ Bm Motorgroup ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 คุณภาพมีให้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ชมนะคะ ทุกคันผ่อนเพียง 3,000 บาทแค่นั้นเอง และที่สำคัญค่ะ ยังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยดีๆนะคะ 1.79 ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย สิทธิพิเศษนี้นะคะมีให้เฉพาะนะคะสำหรับลูกค้าที่มาที่ Bm Motor Group นะคะ
มอเตอร์กรุ๊ป
วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันคลิปหน้านะคะ